ดวง ลำดับตี้ 15 มีฉายาว่า จ๊างน้อยบ้านดงนะครับ วันนี้มี 15 บอก ชุดสุดท้ายละ ต่อมาเลย ครับ ต่อมันทีเดี๋ยวพี่ เอาเต็มที่เลย ดังๆ เลย เออ มันช่วงนี้ว่างอยู่ เอา นี่เลย เอาเต็มที่ เออ มัน ข้ามันจะได้ปลดได้ไหมกลางนั่น เออ อันนี้คุณอาจารย์น้อยบำรุงครับ เอ้ย จ๊างเฒ่าครับ เออ จ๊างเฒ่าบ้านดง ครับ มันบ่ได้เอาแว่นมาเป๋นจะเนี่ย
เลข 3 สดออกมาหมด เลข 3 เลข 3 คน
เออ ครับ โอ้ ได้แว่นละตรงนี้ เอาละ ลำดับตี้ 13 มีฉายาว่าเพลงมอญเน่อ เอา มัดยังบ่แล้วเตื้อเนาะ เดี๋ยวก่อนเนาะครับเนาะ เอา ต๋อนนี้เอาของเก่าออกแล้วไปละ เอา ต่อไปคณะกรรมการ นั่นเป๋นหยังครับ บ่ได้แจ้งละ เอา พอมันหาก็ไป ต่อไปเป๋นลำดับตี้ 13 มีฉายาว่า เพลงมอญ ครับ ทำก๋านจุดได้เลย คณะกรรมการเตรียมพร้อมนะครับเด้อ จุดลำดับตี้ 13 มีฉายาว่า เพลงมอญ
กำลังม่วงกำลังจ่อเมื่อกี้สวนอยู่เลย ทีนี้มันได้กิ๋นสักเต็มนะ
พร้อมละจุดเลย เอาละครับ ผ่านไปลำดับตี้ 13 ต่อไปเป๋นลำดับตี้ 14 มาตามดวง เอา คณะกรรมการโปรดทราบเด้อ ต่อไปเป๋นลำดับตี้ 14 มาตามดวง เอาละครับ ผ่านไป มาตามดวงลำดับตี้ 14 ต่อไปเป๋นลำดับสุดท้ายแล้วครับ มีฉายาว่า จ๊างเฒ่าบ้านดง ครับ ลำดับตี้สุดท้ายเลย ลำดับตี้ 15 จ๊างเฒ่าบ้านดงนะครับ คณะกรรมการ เอามาเจอเลยครับ
นี่นะ ปัดเกินหัว วันนี้บ่าวเฒ่ากันนะ นี่นะ ปัดเกินดีกับบ่าวเฒ่า
เอาละครับ เรียบร้อยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ขอให้กรรมการ